บัวลอยแป้งน้อยแล้วก็หวานน้อยเก็บไว้ในตู้เย็นไม่อืดไม่เป็นไตข้างในวันนี้เราใช้เผือกมันใช้สองอย่างมันม่วงกับมันแครอทแล้วก็ฟักทองหั่นเป็นชิ้นพอๆกันแล้วก็นำไปนึ่งให้สุกเลยค่ะเราจะเอาฟักทองออกมาก่อนนะคะบดฟักทองตอนร้อนๆเลยพอนึ่งเสร็จแล้วนำมาบดตอนร้อนๆจะบดง่ายกว่าตอนที่เย็นแล้วบดหยาบหรือบดละเอียดแล้วแต่ชอบเลยค่ะบดเสร็จแล้วมาผสมแป้งเราใช้แป้งข้าวเหนียวอย่างเดียวนะคะนวดแป้งกับมันให้เข้ากันดีก่อนแล้วก็ค่อยๆเติมน้ำปริมาณน้ำที่ใส่ขึ้นอยู่กับวัตถุดิบที่ใช้อย่างเผือกมันความชื้นก็จะน้อยกว่าฟักทองแล้วก็การนึ่งจะชื้นน้อยกว่าการต้มนะคะยังแห้งๆอยู่ก็ค่อยๆเติมน้ำลงไปลองเช็คดูว่าใช้ได้หรือยังโดยการนำมาปั้นถ้าไม่มีรอยแตกแสดงว่าใช้ได้แล้วค่ะแป้งไม่แห้งเกินไปก็พอเท่านี้นะคะแล้วก็นวดมันม่วงเผือกฟักทองให้เสร็จเลยค่ะส่วนฟักทองความชื้นจะเยอะมากไม่ได้เติมน้ำลงไปเลยค่ะถ้าหากนวดแล้วแฉะเกินไปติดมือเพิ่มแป้งทีละนิดนะคะโรยแป้งที่ถาดไว้กันบัวลอยติดถาดปั้นลูกบัวลอยตามขนาดที่ชอบปั้นเสร็จแล้วก็ไปต้มบัวลอยกันเลยค่ะพอน้ำเริ่มเดือดก็เอาบัวลอยใส่ลงไปเลยพอเริ่มสุกบัวลอยก็จะลอยขึ้นมารอให้บัวลอยลอยหมดทุกลูกแล้วก็จับเวลาต้มอีกหนึ่งนาทีพอค่ะครบหนึ่งนาทีเราก็จะเอาออกนอกน้ำเย็นเลยนะคะเสร็จแล้วทำน้ำกะทิใส่น้ำสะอาดเอาใบเตยมัดใส่ลงไปต้มปิดฝาไว้รอให้เดือดเดือดแล้วเราก็จะต้มประมาณสักห้านาทีเอาใบเตยออกเลยค่ะแล้วก็เติมกะทิสำเร็จรูปแบบธรรมดาหนึ่งลิตรแล้วก็กะทิสำเร็จรูปอบควันเทียนแล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเลยค่ะแล้วก็ใส่เกลือคนให้แค่น้ำตาลละลายนะคะแล้วก็เอาบัวลอยใส่ลงไปเลยค่ะพอแค่นี้นะคะมีควันขึ้นมาแล้วปิดไฟเสิร์ฟได้เลยค่ะ